กระบะ4ประตูออกรถ10 บาทนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าไม่พออยากใช้100,000ไปไงบางคนบอกให้ดาวเป็นแสนออกป้ายแดงดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมคันนี้ถึงใช้เงินออกรถเป็นแสนเราซื้อมือสองกับป๊อปนะครับไปดูกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมถึงเดินทางมาถึงที่นี่พ่อ
เห็นในไลฟ์สดครับได้ถูกใจโปร
โปรอะไรโปรอะไร
10 บาทแลกแสนครับ
ได้จริงไหม
ได้ครับ
นี่ครับนี่นะก็คือเอาแบงค์10 มาแลกได้
ครับ 100,000ครับ
ตามนั้นเลยนะแล้วเห็นว่าอันนี้ได้อั่งเปาอีกด้วยเครื่องอั่งเปาเขาให้ยังไง
ครับผม มีเงินย้อนกลับให้เรา20,000ครับ
ก็เหมือนทองสองเส้นอันนี้ได้จริงไหม
ได้จริงครับ
ได้ทั้งเงิน100,000
ครับ
ทั้งเหมือนทองสองเส้นอีก
ครับผม
โอ้รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากครับที่ได้มาสามเหลี่ยมออโต้ครับ
ดีใจมาก โอ้ถามคำเดียวสระแก้วไม่มีเต็นท์รถ
ไม่ถูกใจเหมือนที่นี่ครับ
โอ้ยพี่เสียในเพื่อนอีกนะครับแล้วเป็นไงครับที่นี่ออกยากไหม
ไม่ยากครับภายใน1 วันครับ
คนค้ำอ่ะพี่คนค้ำ
คนขับไม่มีครับ
เขาบอกออกยากออกยากจริงไหม
ไม่จริงที่เขาพูดครับ
ง่ายนะ
ครับ
ที่นี่ง่ายนะครับแล้วเห็นบอกว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่กันนี้
ครับ 10 บาทแลกแสนครับ
แค่นั้นเลย
ครับผม
จบเลยแล้วเป็นไงการบริการที่นี่
ครับ สุดยอดครับบริการเทคดีดีทุกอย่างครับ
ถ้า เต็ม10ให้สักกี่คะแนนพี่
ให้10ครับ
โอ้ยขอบคุณมาก
ครับผม
นะครับโอเคครับเดี๋ยวขอดูลูกค้านิดนึงเอาเหมือนที่บอกพี่ถามว่า4ประตูรุ่นนี้ออกใหม่นะใช้เงินไป 2-3 แสนอะแต่มาที่นี่เหมือนที่บอกใช้แค่10 บาทรู้เรื่องเลยนะพี่นะโอเคนะแล้วก็ออกง่ายครับวันเดียวสำหรับคนแชร์หรือคนแนะนำมาก็ได้ด้วยไหนคนไหนคนแชร์อันนี้คือเห็นป๊อปจากไหนเลยได้แนะนำมา
ในเฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อก็เลยแค่แชร์นะ
ก็ติดตามมาตลอด แล้วก็แนะนำน้องเขย
มา
ค่ะ
ได้จริงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ตามนั้นนะ10 คนแรกที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาที่เราคอมเมนต์เลข10รับทองอีก1เส้นอันนี้ให้ไปเลย2เส้นแบบจุกๆนะครับโทรมาเลยครับที่เบอร์
094-289-9320
หรือ add ไลน์มาที่
@111A
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok ป๊อกไอสามเหลี่ยมออโต้